สลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ก็ จะรีวิวให้ดูนะครับ มีดกรีดยาง ที่ผมแต่งนะครับ มี สามรุ่นนะครับ ของเดือนพฤษภานะครับ วันนี้วันที่เจ็ด ดึงไม่ออกนะครับ เดี๋ยว จะให้ดู คมนะครับ คมมีดนะครับ คมมีดจะแต่งนะครับ แล้วก็รับคมให้พร้อมกรีดเลยนะครับ นี่นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นเดวิดนะครับ รุ่นเดวิด มีด จะชุบน้ำมันไว้แล้วนะครับ จะ ห่อกระดาษนะครับ ไม่ให้หลุด ออกจากปลอก ก่อนที่จะนำไปส่งนะครับ มีดทุกรุ่นนะครับ ที่ผมแต่งจะ สั่งซื้อไปนะครับ ก็จะกรีดได้เลยนะครับ ตัวนี้รุ่นเดวิด ร่องหกสิบห้านะครับ ตัวนี้จะกรีดง่ายนะครับ สำหรับยางอ่อนจะเหมาะมากนะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับ อยู่ในลังนี้ รุ่นรุ่นเดวิดนะครับ รุ่นเดวิดจะมี สามสามห่อนะครับ สามห่อ ห่อละโหลนะครับ ห่อละหนึ่งโหล เดี๋ยวผมเก็บ นะครับ จะให้ดูอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นเขาพระนะครับ คือถ้าผมส่งมีดแล้วนะครับ ผมจะ โพสต์แจ้งนะครับ ให้ทราบแล้วก็ รีบสั่งซื้อด่วนนะครับ เดี๋ยวจะหมดนะครับ นะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ นี่คือรุ่นเขาพระนะครับ คองูเห่านะครับ รุ่นนี้นะครับ คล่องมือ คล่องมือนะครับ ตัวนี้ร่องหกมานะครับ เดือยนะครับ เดือยก็จะ มนอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ สำหรับมีดเขาพระ แล้วผมจะแต่ง กันบาดไว้นะครับ นิดนึงนะครับถ้าแต่งเยอะเหมือนของผมเดี๋ยวจะ กรีดไม่ได้นะครับจะกรีดไม่เข้าผมก็แต่งให้นิดเดียวนะครับ เพราะว่ามันต้องฝึกก่อน ถ้าเราไม่ฝึกก่อน เราต้องฝึกแล้วก็ รับแต่งด้วยตัวเราเองนะครับถึง จะ กรีดได้ดีนะครับ คมจะกรีดได้เลยนะครับ ถ้าผม แต่งเสร็จรับเสร็จ รุ่นนี้จะมีอยู่ สิบเล่มนะครับเพราะว่าสองเล่ม มีคนขอซื้อไปแล้วนะครับ ก็มีอยู่เท่านี้ เดี๋ยวผมจะให้ดู ความแตกต่างนะครับระหว่าง มีดนะครับอยู่ที่ ความชอบนะครับแล้วก็ ความถนัดของแต่ละคนนะครับ แต่ถ้าเราไม่ถนัดเราก็เลือกที่รุ่นที่เราถนัดนะครับ มันจะดีกว่า ถ้าให้ผมตัดสินใจให้ผมก็ตัดสินใจลำบากนะครับ เพราะผม ก็กรีดได้ทุกรุ่นนะครับ แต่จะให้เหมือน ผมเลยมันก็ยากนะครับ จะใช้เวลากรีดยางหลายปีนะครับ ทีนี้มารุ่น นะครับ มีดก็สั่งซื้อไปได้ที่เพจอุดมทองมีดกรีดยางนะครับทาง เฟซบุ๊ก ตัวนี้เป็น เก้าเก้านะครับรุ่นดังเดิม เก้าเก้า รุ่นดังเดิมนะครับจะแต่ง เรืออยู่ประมาณนี้นะครับ จะอยู่ประมาณนี้ทุกเล่มนะครับ เมื่อแต่งเมื่อ สั่งไปนะครับสั่งไปก็กรีดได้เลยนะครับ แต่ต้องใช้ผ้านะครับทุกเล่มนะครับที่สั่งไปก็ ใช้ผ้านะครับเช็ดให้น้ำมันออกก่อนนะครับที่ใบมีดที่ด้ามไม่เป็นไรนะครับ มีดรุ่นนี้จะมีอยู่ สิบ เอ็ดเล่มนะครับเล่มหนึ่งผมเอาไป กรีดรีวิวนะครับ แล้ว ร่องมีดนะครับก็เป็นร่องหกสิบห้านะครับทั้งหมดนะครับ รุ่นนี้จะมีอยู่ห่อเดียวนะครับ ก็มีจองไป หกเล่มแล้วนะครับเหลือเหลือสี่เล่ม เอฟ ซี ทางภาคอีสานนะครับจองไปหกเล่ม ก็ สำหรับใครที่สนใจจะจองนะครับ ตอนที่ผมเอามีดมาแต่งนะครับก็จองได้ที่เพจอุดมทองมีดกรีดยางแล้วก็ต้องโอนเงินนะครับบางท่านจองไว้แล้วพอส่งมีดไปก็ ไม่รับนะครับมีด มีดรุ่นนี้นะครับน่าใช้ กับมีดขอบพระนะครับน่าใช้มาก ทั้งสองรุ่นก็ลองเปรียบเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าจะเอารุ่นไหน จะให้ผมตัดสินใจให้มันก็ลำบากนะครับผมก็ ไม่รู้ว่าท่านถนัดยังไง แต่ว่าความคมนะครับผมการันตีได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะลองดีดให้ดูนะครับเหล็ก รุ่นนี้จะแข็งนะครับนี่รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้จะแข็งแล้วก็ จะมามีดจะมาแบบไม่มีเดือยนะครับเดือยไม่มีเลยเราต้องมา ถูมาแต่งให้เป็นเดือยขึ้นมานะครับอย่างที่เห็นนะครับ เดือยก็จะ อยู่ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี ที่ จะแต่งนะครับ ก็แต่งให้ ตรงนี้ slope นิดเดียวนะครับ ให้สุ่มคมนิดเดียวก็พอถ้าสุ่มคมเยอะมันจะกรีดไม่เข้านะครับนิดเดียว มาชิดโคนเดือยเลยนะครับ ชิดโคนเดือย เวลากรีดมัน จะไม่กินหน้ายางนะครับหน้าอ่อนที่เราได้ กรีดไปนะครับ มีดจะ เดี๋ยวจะ ให้ฟังเสียงนะครับ จะดีดตรงนี้ไม่ได้นะครับ มีดมันนะครับ เหล็กมันจะดังประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลอง ตัดกระดาษลังให้ดูนะครับ ว่ามันคือพรมคมพร้อมกรีดเลยนะครับ แต่ว่านี่นะครับ กระดาษลังมันอ่อนนะครับมันจะกรีดไม่เข้า ต้องแข็ง ฝนตกมันชื้นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวต้องลองกรีด บ้านผมไม่มีกระดาษด้วยนะครับมันหายาก แต่ถ้า เดี๋ยวผมจะลองกับเล็บนะครับเนี่ยมีดมันจะกดเล็บนะครับ คือมีดที่ตัดกระดาษได้มันบางเกินนะครับคมมีดมันบางเกินแล้วทีนี้เวลาเรา นำไปกรีด คมมีดมันจะเป็นฟันปลามันจะแตกหักง่ายนะครับ แต่ท่านก็ลองดูนะครับกับสายตานะครับ คือถ้าผมแต่งผมดูแล้วมันผ่านก็คือว่ากรีดได้แน่นอนนะครับ ผมการันตีว่า มีดที่ ผมแต่งนะครับทุกเล่ม สั่งซื้อไปจะกรีดได้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน ถ้าจะกรีดกระดาษมันก็ มันหากระดาษยากนะครับ กระดาษลังมัน นี่นะครับ เนี่ยมันก็กรีดได้นะครับ นี่นะครับ ถ้าจะให้กรีดกระดาษ แต่กระดาษมันพองนะครับที่เขากรีดกันแล้วมันไปชุบชุบชุบเพราะว่า เขาแต่งจนบางแต่เล่มที่เขาขายไปไม่รู้เขาจะบางหรือเปล่านะครับนี่ผม เขียนให้ดูนะครับแต่ว่ามีดจะ กินเล็บนะครับกดเล็บเนี่ยนะครับ แล้วนำตรงนี้มันจะไม่กินนะครับผมจะแต่งคมให้สมเข้าทางด้านในมันจะไม่กดเล็บ แต่ที่เดือย ข้างเดือย กับ หูมีดนะครับจะกินเล็บหมด เดี๋ยวผมต้องเช็ดน้ำมันนะครับจับแล้วต้อง ผ้านะครับผ้าจะเช็ดน้ำมัน เพื่อไม่ให้มีดขึ้นสนิมนะครับก่อนที่จะถึงมือ เอฟ ซี นะครับ ที่สั่งซื้อไปใช้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านนะครับไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับ